สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ วันพรุ่งนี้ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลงทะเบียนเราชนะรอบพิเศษ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง YouTube HR Channel ช่องที่ให้ข่าวสารความรู้สาระดีๆที่เป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง และทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน พรุ่งนี้ด่วน เริ่มลงทะเบียนรับเงินเยียวยา เจ็ดพัน บาท รอบพิเศษ ทั่วประเทศ สิบห้าถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม มารับชมต่อได้ภายในคลิปกันได้เลยนะครับ ก่อนรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำข่าวสาร คลิปในครั้งต่อๆไป อย่างไรนะครับ ช่วยกดติดตามตัวอักษรสีแดง ติดตามหรือตัวหนังสือสีแดงติดตามมุมขวาล่างให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม มารับชมรายละเอียดเพิ่มเติมกันต่อได้เลยนะครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม ทางธนาคารกรุงไทย จะเปิดให้ลงทะเบียนรับเงินเยียวยาเราชนะ เจ็ดพัน บาท สำหรับกลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ เช่น ไม่สามารถเข้าถึงระบบอินเทอร์เน็ต ไม่มีสมาร์ทโฟน ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือผู้ที่อยู่ในสภาวะพึ่งพิง ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยประชาชนในกลุ่มดังกล่าว สามารถนำบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด บัตรแข็ง สีฟ้าอ่อน ไปติดต่อขอลงทะเบียน ได้ที่สาขา หรือจุดบริการเคลื่อนที่ของทางธนาคารกรุงไทยทั่วประเทศ แต่หากประชาชนท่านใดอยู่ในกลุ่มดังกล่าว ยังไม่มีบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด ขอให้รีบไปติดต่อขอทำบัตรใหม่ ได้ที่สำนักงานเทศบาล สำนักงานเขต ที่ว่าการอำเภอ หรือสำนักงานบริหารการทะเบียนกรมปกครอง หน่วยบริการจัดทำบัตรเคลื่อนที่ของกรมการปกครอง หรือสำนักงาน หรือที่ทำการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภายในระยะเวลาดังกล่าว ซึ่งท่านสามารถตรวจสอบจุดบริการพิเศษ ได้ที่กรุงไทย ดอท คอม ย้ำนะครับ ท่านสามารถตรวจสอบจุดบริการพิเศษ ได้ที่กรุงไทย ดอท คอม และต้องลงทะเบียนด้วยตนเองเท่านั้น ไม่สามารถมอบอำนาจได้ อีกครั้งนะครับ ต้องไปลงทะเบียนด้วยตนเองเท่านั้น ไม่สามารถมอบอำนาจไปทำการแทนได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม หากมีข่าวที่เกี่ยวข้องอัปเดต ทางช่อง YouTube HR Channel จะมาทำการอัปเดตให้ฟังอีกรอบ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง ขอให้ติดตามข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ทางช่อง YouTube HR Channel กันอย่างต่อเนื่องกันด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวหนังสือสีแดง ที่มีคำว่าติดตามมุมขวาล่างให้ด้วยนะครับ ซึ่งหากท่านกดติดตามตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่าง ท่านสามารถรับชมข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ที่ทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน ของท่านทางช่อง YouTube HR Channel ได้ก่อนใคร อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวอักษร หรือตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่างที่เขียนคำว่าติดตามด้วยนะครับ และหากชื่นชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ ส่งต่อให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ของท่านได้เลยเช่นกัน ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม